สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านให้ฟัง by She นะคะ วันนี้เป็นปฐมบทของการเดินทางครั้งใหม่ที่เราจะมาทำความเข้าใจและใคร่ครวญไปพร้อมๆกัน กับหนังสือดีคู่บ้านอย่างคู่มือชีวิต โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปออปยุตโต หรือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ในปัจจุบัน ฉบับพิมพ์ครั้งที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากสำนักพิมพ์อเวกบุ๊ก วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะคะ ก็จะเริ่มด้วยหนังสือดีๆ เช่นคู่มือชีวิตเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางชีวิตที่ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตด้วยหลักธรรมคำสอนอันลึกซึ้ง แต่ถ่ายทอดด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ตลอด สิบเอ็ด ตอนที่เราจะนำเสนอ เราหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองนะคะ และสำหรับตอนแรกในวันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่หัวข้อสำคัญยิ่ง นั่นก็คือการศึกษาค่ะ การศึกษาฉบับง่าย หลักการศึกษา หมายเหตุตัดตอนมาจากหนังสือชื่อเดียวกัน ซึ่งมีที่มาจากธรรมเทศนา แสดงแก่คณะครูและผู้บริหารของโรงเรียนอนุบาลหนูน้อย และโรงเรียนทอสี ที่มาถวายรายงานการจัดการศึกษาแนวพุทธ และรับฟังโอวาทเนื่องในวันครู สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ อุโบสถวัดยานเวศกวัน หลักการศึกษา หลักที่พระพุทธศาสนาสอนไว้ซึ่งเป็นหลักปลีกย่อยต่างๆ ที่เราเรียกว่าหลักธรรมทั้งหลาย มีมากมายเหลือเกิน การที่จะใช้ให้ได้ผลจริงก็ต้องจับหลักใหญ่ให้ได้ ธรรมซึ่งเป็นหลักทั่วไปที่ทางครูอาจารย์ผู้บริหารได้พูดมาเป็นหลักใหญ่ๆ อย่างที่พูดถึงเรื่องสิกขาสามก็ดี ภาวนาสี่ก็ดี เป็นหลักสำคัญโดยเฉพาะ ก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับการศึกษา แต่ที่จริงก็คือเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาทั้งหมด เพราะการพูดถึงเรื่องของพุทธศาสนาก็คือการที่จะนำเอาไตรสิกขาเข้ามาสู่ชีวิตของคน เพราะว่าในความหมายของพุทธศาสนา ไตรสิกขาเป็นเรื่องของชีวิต คือการที่จะทำให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข คนเราพอเกิดมาแล้วก็ต้องพยายามเป็นอยู่ให้ดี เริ่มตั้งแต่เป็นอยู่ให้รอด คือให้มีชีวิตรอด แต่แค่รอดคงไม่พอ ต้องพยายามเป็นอยู่ให้ดี จะเป็นอยู่ให้ดีได้อย่างไร การที่จะเป็นอยู่ให้ดีก็ต้องศึกษานั่นเอง ตรงกับที่เราใช้ในปัจจุบันคือ เรียนรู้ เรียนรู้เป็นความหมายหนึ่งของการศึกษา คือการที่จะฝึกตัวเอง พัฒนาชีวิตของตัวเอง ให้มีความสามารถที่จะเป็นอยู่ได้อย่างดี การศึกษาก็คือการที่จะทำให้ชีวิตเป็นอยู่ได้อย่างดี ซึ่งเราต้องพยายามอยู่ตลอดเวลา ชีวิตนี่แน่นอนว่าจะอยู่ได้ด้วยการศึกษา เพราะว่าเราต้องเจอสถานการณ์ใหม่ พบคนใหม่ หรือพบคนเก่า ในสถานที่ใหม่ ซึ่งจะต้องมีการปฏิบัติ การแสดงออก การตอบสนองอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ตั้งแต่การคิด การรับรู้ การที่เราพยายามจะเป็นอยู่ หรือเรียกว่าดำเนินชีวิตของเราให้เป็นไปด้วยดี ก็คือการต้องพยายาม ต้องฝึกตัวเอง ต้องรับรู้ประสบการณ์ และหาทางที่จะปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมให้ดี หรือแก้ปัญหาให้ได้ อันนี้แหละเรียกว่าการศึกษา ถ้าชีวิตใดไม่พยายามที่จะปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมให้ถูกต้อง หรือให้ได้ผล ชีวิตนั้นก็จะเป็นอยู่ดีไม่ได้ เมื่อไม่พยายามเป็นอยู่ให้ดี เราก็เรียกว่าไม่มีการศึกษา พระพุทธเจ้าเรียกคนอย่างนี้ว่าคนพาล คำว่าพาลแปลว่าอ่อนปัญญาหรือเขลา เป็นอยู่สักแต่ว่ามีลมหายใจ หรือมีชีวิตอยู่สักแต่ว่าลมหายใจ ถ้าคนจะมีชีวิตที่ดีก็ต้องพยายามเป็นอยู่ให้ดี คือต้องศึกษา การศึกษาจึงเป็นเรื่องตลอดชีวิต และตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าจะมีต่อเมื่อเข้าโรงเรียน เมื่อเราพยายามเป็นอยู่หรือทำชีวิตให้ดี เราก็ต้องปฏิบัติต่อสถานการณ์ต่างๆให้ได้ผลดีที่สุด ใครที่สามารถปฏิบัติต่อประสบการณ์หรือปฏิบัติต่อสิ่งที่เกี่ยวข้องได้ผลดีที่สุด ก็เจริญพัฒนาเรียกว่ามีการศึกษาที่ดี นี่เป็นเรื่องที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตกับการศึกษา ไปไปมามาการศึกษากับการมีชีวิตที่ดีก็เป็นเรื่องเดียวกัน และการศึกษาก็เป็นกิจกรรมของชีวิตนั่นเอง ฉะนั้นเมื่อพูดด้วยภาษาของพระพุทธศาสนา การศึกษาจึงเข้ามาอยู่ในชีวิตของคน เหมือนกับว่าเอาไตรสิกขามาฝึกคน หรือเอามาจัดเข้าในชีวิตของคน ให้เกิดเป็นวิถีชีวิตที่มีองค์ประกอบแปดประการ ที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปด สิกขาแปลว่าศึกษา มรรคก็แปลว่าทางชีวิต เราสิกขาอย่างไร เราก็มีมรรคคือวิถีชีวิตที่ดีงามขึ้นอย่างนั้น เมื่อสิกขามากขึ้น วิถีชีวิตของเราก็กลายเป็นมรรคมากขึ้น คือก้าวไปในมรรคมากขึ้น เรายิ่งทำไตรสิกขาให้เจริญมากขึ้น เราก็ยิ่งก้าวไปในมรรคมากขึ้น ฉะนั้นมรรคก็เป็นเรื่องเดียวกับไตรสิกขา หรือเป็นอีกด้านหนึ่งของไตรสิกขา ตามที่พูดมานี้ความหมายของการศึกษาจึงสามารถให้ได้หลายอย่าง จะพูดแง่ไหนก็ได้ เช่นว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาความสามารถที่จะเป็นอยู่ให้ดีที่สุด หรือการทำชีวิตให้งอกงามไปในมรรค ดังที่กล่าวมาแล้ว หลักการสอน การศึกษานั้นเป็นงานของชีวิต หรือเป็นหน้าที่ของทุกคนทุกชีวิต พอพูดอย่างนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าหนักหรือน่าเหนื่อย หลายคนหลายชีวิตยังศึกษาไม่เป็น ก็ศึกษาไม่ได้ผล หรือบางทีแทบไม่รู้จักศึกษาเลย ถึงตอนนี้ก็มีคุณครูเข้ามา คุณครูก็มาช่วยเราให้ศึกษา คือช่วยเราให้ศึกษาอย่างได้ผล การช่วยให้ศึกษานั้นเรียกว่าการสอน จะพูดว่าช่วยให้เรียนหรือช่วยให้เรียนรู้ก็ได้ พอเด็กเริ่มดำเนินชีวิตคือเริ่มเป็นอยู่ เขาก็เริ่มศึกษา คือพยายามให้ชีวิตของเขาเป็นอยู่ได้และเป็นอยู่ดี ถึงตอนนี้คุณครูก็เข้ามา เด็กยังเดินไม่เป็นก็มาสอนเดิน คือช่วยให้เด็กฝึกเดิน ศึกษาการเดินหรือเรียนรู้ที่จะเดินให้เป็น คนที่จะช่วยให้เด็กศึกษาหรือฝึกเรียนรู้การเป็นอยู่พื้นฐานอย่างนี้ก็คือพ่อแม่ ซึ่งอยู่กับเด็ก ใกล้ชิดกับเด็กที่สุด เพราะฉะนั้นทางพระจึงเรียกพ่อแม่ว่าเป็นครูคนแรก คือครูต้นหรือบูรพาจารย์ ทีนี้ที่ว่าครูเป็นผู้ที่ช่วยให้ศึกษา เรียกว่าสอนจนกระทั่งเมื่อว่าโดยสาระ เรื่องของครูก็เป็นเรื่องของการสอนนั้น ต้องถามว่าครูสอนอะไร เราลองมาดูว่าครูใหญ่สูงสุดคือพระพุทธเจ้าทรงสอนอะไร เมื่อกี้ได้บอกแล้วว่าพระพุทธศาสนานั้นที่เรียกว่าธรรม ก็คือความจริงของธรรมดาหรือธรรมชาติ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าตถาคตจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม ความจริงก็มีอยู่ตามธรรมดาของมันอย่างนั้น พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วนำมาแสดง มาบอกมากล่าวให้เข้าใจง่าย ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นี่ก็คือบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนความจริงที่มีอยู่ตามธรรมดา ความจริงของธรรมดานั้นเราจะรู้ไปทำไม เราต้องรู้ก็เพราะว่าเมื่อชีวิตของเราและทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมดา หรือตามกฎธรรมชาตินี้ ถ้าเราไม่รู้ธรรมดานั้น ไม่รู้ความเป็นไปของมัน ไม่รู้กฎธรรมชาติ เช่นความเป็นไปตามเหตุปัจจัย หรือความสัมพันธ์ระหว่างเหตุกับผลเป็นต้น เราก็ปฏิบัติอะไรไม่ถูก แม้แต่ชีวิตของเรา ตั้งแต่ร่างกายของเราก็เป็นไปตามกฎธรรมชาติ เมื่อเราจะดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง เราก็ต้องรู้จักว่ามันเป็นอย่างไร ดังเช่นแพทย์จะรักษาคนไข้ ก็ต้องเรียนเรื่องความจริงของชีวิตด้านร่างกายกันตั้งมากมาย การรู้ความจริงตามธรรมดานี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ธรรมดานี่แหละยากที่สุด พุทธศาสนาเป็นเรื่องของธรรมดาและให้เข้าถึงธรรมดาเท่านั้นเอง แต่ใครเข้าถึงธรรมดานี่แหละคือสำเร็จ ไม่มีอะไรยากไปกว่าเรื่องธรรมดา ใครถึงธรรมดาคนนั้นก็สมบูรณ์เลย เราต้องรู้ธรรมดา เพราะว่าเมื่อเรารู้ความจริงที่เป็นธรรมดานั้นแล้ว เราจะได้ปฏิบัติต่อสิ่งทั้งหลายให้ถูกต้อง เหมือนรู้ความจริงของไฟแล้วก็ปฏิบัติต่อไฟได้ถูกต้อง และเอาไฟมาใช้ประโยชน์ได้ การที่พระพุทธเจ้าตรัสคำสอนต่างๆนั้น พระองค์ก็เอาความจริงของธรรมดามาเป็นฐาน ถ้าใช้ศัพท์สมัยใหม่ก็คือ เอาสัจธรรมมาเป็นฐาน คือสอนว่า ความจริงเป็นอย่างนี้นะ เมื่อความจริงเป็นอย่างนี้ ถามว่าเราจะใช้ชีวิตที่ดีได้อย่างไร ตอนนี้แหละ ธรรมดาคือความจริงหรือสัจธรรม ก็เรียกร้องหรือบังคับเราอยู่ในตัวว่า ถ้าคุณจะเป็นอยู่ให้ดีจริง คุณจะต้องดำเนินชีวิตอย่างนี้ คุณต้องทำอย่างนี้ คุณต้องทำเหตุปัจจัยอย่างนี้ ถึงตอนนี้คำสอนประเภทที่สองจึงเกิดขึ้น คือคำสอนประเภทที่เราเรียกสมัยนี้ว่าจริยธรรม จริยธรรมก็คือข้อเรียกร้องของสัจธรรม หรือข้อเรียกร้องของธรรมดาต่อมนุษย์ ว่าถ้าคุณต้องการอยู่ดี คุณต้องทำอย่างนี้ คุณต้องปฏิบัติอย่างนี้ จริยธรรมจึงเป็นเรื่องของความจริงภาคปฏิบัติการที่สืบเนื่องจากธรรมดานั้น ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงแต่งขึ้นมา และไม่ใช่คำสั่งของพระองค์ พระองค์มาสอนโดยอาศัยความรู้ในความจริงนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ถ้าไม่รู้ความจริงถึงที่สุดแล้ว การที่จะมาสอนหลักจริยธรรมก็ไม่สามารถสมบูรณ์ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สัมพันธ์กัน คำสอนที่เป็นเรื่องข้อปฏิบัติหรือธรรมะด้านที่เรานำมาใช้ อย่างเรื่องไตรสิกขาและเรื่องมรรคก็อยู่ในประเภทนี้ ที่พูดเมื่อกี้หมายความว่าการที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องสิกขาและเรื่องมรรค ก็เพราะว่าทรงได้ตรัสรู้สัจธรรม หรือความจริงตามธรรมดานั้นแล้ว จึงมาตรัสบอกมนุษย์ทั้งหลายว่า ธรรมดาเป็นอย่างนี้นะ ถ้าคุณปฏิบัติถูกต้องตามธรรมดาแล้วชีวิตของคุณก็จะเป็นอยู่ดี และสังคมของคุณก็จะอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าตกลงคุณก็ทำให้สอดคล้องกับธรรมดา หรือเอาความรู้ต่อธรรมดานั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่างนี้นะ เราจึงได้มีการศึกษากัน ความจริงเราก็ต้องศึกษาอยู่แล้ว แต่เราศึกษาไม่เป็น คนจำนวนมากศึกษาไม่เป็น ก็เลยทำให้เสียเวลากับชีวิตและผิดพลาดไม่เจริญก้าวหน้า บางทีก็พลาดพลั้งไปในทางเสียหาย กลายเป็นความเสื่อมของชีวิตไป ไตรสิกขาเดินหน้าไปกับชีวิตทั้งสามด้าน ในเมื่อการศึกษาเป็นเรื่องของชีวิต คือการที่ชีวิตต้องพยายามเป็นอยู่ให้ดี และชีวิตก็ต้องเป็นอยู่ตลอดเวลาอย่างที่ว่ามานี้ มันก็เลยเป็นเรื่องของชีวิตทั้งกระบวนที่เป็นอยู่ ซึ่งเราจะแยกกระจัดกระจายออกไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลานี้จึงต้องย้ำบ่อยว่า ไตรสิกขาก็อยู่ที่ชีวิตของเราทั้งหมดนี่แหละ การที่ไตรสิกขามีสามอย่างก็เพราะตรัสไปตามสามด้านของชีวิต ที่เรียกง่ายๆโดยใช้ศัพท์สมัยปัจจุบันมาเทียบว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรม จิตใจ ปัญญา แต่ในเรื่องพฤติกรรมขอย้ำว่าความจริงมันเป็นศัพท์ที่อาจจะเข้าใจไม่ถึงกับตรงกันทีเดียว เพราะเป็นการเอาคำสมัยใหม่มาเทียบเท่านั้น ที่ว่าพฤติกรรมนั้นของพระหมายถึง การที่เราสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งรอบตัวทั้งหมด ซึ่งบางอย่างเราอาจจะใช้ศัพท์ปัจจุบันว่าพฤติกรรมไม่ถนัด เช่น การใช้ตาหูจมูกลิ้น คือใช้ตาดู หูฟัง เป็นต้น นี้เราจะเรียกว่าพฤติกรรมก็คงไม่ถนัด แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของการสัมพันธ์กับโลก ถ้าใช้ภาษาแบบพระก็ว่าสัมพันธ์กับโลก แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าสิ่งแวดล้อม โลกก็คือทุกอย่างรอบชีวิต เดี๋ยวนี้โลกนั้นเรามาเรียกเป็นสิ่งแวดล้อม แยกเป็นสิ่งแวดล้อมทางวัตถุอย่างหนึ่ง และสิ่งแวดล้อมทางสังคมอย่างหนึ่ง แต่ภาษาพระเรียกว่าโลกหมดเลย ชีวิตของเราสัมพันธ์กับโลก เราใช้ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ และใช้กายกับวาจาสัมพันธ์กับโลกนั้น ด้านนี้เราเรียกไปพลางก่อนว่าพฤติกรรม เรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือโลกทั้งหมดนี้เราจะต้องสัมพันธ์ให้ดีให้ได้ผล เป็นด้านที่หนึ่งของชีวิต แน่นอนว่าชีวิตของเราด้านที่หนึ่งคือการสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมหรือโลก หรือสิ่งภายนอก ทั้งมนุษย์ ทั้งวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ และธรรมชาติต่างๆ เราต้องสัมพันธ์แน่นอน จึงต้องสัมพันธ์อย่างดีอย่างได้ผล ลึกลงไปการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านั้น และจะสัมพันธ์อย่างไรก็ขึ้นต่อเจตนา คือเจตจำนงของเรา ซึ่งประกอบด้วยแรงจูงใจ คุณภาพของจิตใจ และสภาพจิตใจที่มีความสุขความทุกข์เป็นต้น โดยเฉพาะความสุขและความทุกข์ จะเป็นจุดหมายหลักในความสัมพันธ์ของเรา การที่เรามีพฤติกรรม ทางกายหรือทางวาจาก็ตาม การที่เราใช้ตาดูหูฟังก็ตาม ลึกลงไป เรามักจะมุ่งเพื่อสนองความต้องการในแง่ของการหนีทุกข์และหาสุข ภาวะด้านจิตใจจึงมีอิทธิพลต่อการสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา คือเรามีเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยมีแรงจูงใจอย่างใดอย่างหนึ่ง รวมความว่าจิตใจมีบทบาทตลอดเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กับโลกภายนอก ด้วยพฤติกรรมและอินทรีย์ ต่อไปอีกด้านหนึ่งคือพร้อมกันนั่นเอง เราจะมีความสัมพันธ์ได้แค่ไหน ก็อยู่ในขอบเขตที่เรามีความรู้คือปัญญาของเรารู้เข้าใจเท่าไหร่อย่างไร และเรามีความเห็นอย่างไร เราก็สัมพันธ์ไปตามนั้นแค่นั้น เราเข้าใจว่าถ้าเราทำอย่างนี้จะเกิดผลดีแก่ชีวิตของเราจะช่วยให้เราหนีทุกข์หรือได้รับความสุข แล้วเราก็มีพฤติกรรมไปอย่างนั้น หรือสัมพันธ์อย่างนั้น เช่นเราคิดเห็นเข้าใจว่า ดูสิ่งนี้แล้วเราจะมีความสุข เราก็มีพฤติกรรมและใช้อินทรีย์ที่จะดูสิ่งนั้นอย่างนี้เป็นต้น สอนเด็กให้ได้ครบไตรสิกขา ฉะนั้นในเวลาที่เราเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งทั้งหลายนั้น จึงมีทั้งศีล สมาธิ ปัญญาครบหมด คือ หนึ่ง ด้านพฤติกรรม ซึ่งถ้าจะพูดให้เต็มความหมายยังไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไรดี เคยลองใช้คำหนึ่งไปพลางก่อน ว่าพฤติสัมพันธ์ ซึ่งไม่ใช่แค่พฤติกรรม แต่กว้างกว่านั้น ซึ่งก็ต้องหาดูว่าใช้ศัพท์อะไรจึงจะดี ด้านนี้เรียกเป็นภาษาพระว่าศีล คือสัมพันธ์กับโลกภายนอกทั้งหมด สอง เบื้องหลังศีลก็มีจิตใจ คือมีสภาพจิตใจซึ่งมีเจตนาหรือเจตจำนงเป็นตัวนำที่จะกำหนดให้เราสัมพันธ์อย่างไร สาม แล้วอีกด้านหนึ่งเหนือขึ้นไป เราจะสัมพันธ์ได้แค่ไหน อย่างไรก็ตามเป็นไปตามปัญญา เริ่มจากความคิดเห็น ความรู้ ความเข้าใจเท่าที่มี และยึดถือไว้ สามอย่างนี้มีตลอดเวลาแยกกันไม่ได้ การพูดแยกกันเป็นการพูดในขั้นหยาบๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเมื่อเราทำกิจกรรมอะไรก็ตามสักอย่างหนึ่ง แต่ละคนสามารถพิจารณาหรือถ้าทำกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มก็สามารถพิจารณาก่อนทำก็ได้ หรือตรวจสอบหลังทำก็ได้ว่าการศึกษาสามด้านของเราเป็นอย่างไร ก่อนทำก็คิดดูหรือตรวจดูว่ากิจกรรมที่เรากำลังจะทำอยู่นี้ ด้านที่หนึ่งคือด้านความสัมพันธ์กับโลกภายนอก ได้แก่ด้านศีล ดูว่ากิจกรรมการกระทำหรือพฤติกรรมของเรานี้จะเป็นการเบียดเบียนก่อความเดือดร้อนแก่ใคร ทำอะไรให้เสียหายหรือเปล่า หรือเป็นไปในทางส่งเสริมเกื้อกูลช่วยเหลือกัน อย่างน้อยก็ไม่ก่อให้เกิดโทษ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หรือทำอะไรให้เสียหาย ด้านที่สองคือด้านจิตใจ ก็ดูว่าสภาพจิตของเราที่กำลังทำอยู่ หรือกำลังจะทำกิจกรรมอันนี้ เราทำด้วยเจตนาอย่างไร มีความมุ่งหมายอย่างไร มีแรงจูงใจอะไร มีความหวังดี ปรารถนาดี อยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลหรือคิดร้าย มีจิตใจที่ชื่นบานแจ่มใสหรือขุ่นมัว มีความสุขหรือความทุกข์เป็นต้น ด้านที่สามคือด้านปัญญาหรือด้านความรู้ความเข้าใจ ก็ตรวจดูว่าเรารู้เข้าใจสิ่งที่เรากระทำนี้ชัดเจนดีหรือไม่ เป็นการกระทำที่ตรงตามเหตุปัจจัย จะก่อให้เกิดผลที่เราต้องการได้ครบถ้วนกระบวนการหรือไม่ ทำไปแล้วจะเกิดผลดีผลเสียอะไรบ้าง เป็นต้น ทุกกิจกรรม เราสามารถพิจารณาครบทั้งสามด้าน อย่างนักเรียนจะทำอะไรสักอย่าง คุณครูหรือหัวหน้าก็บอกว่า เออ เรายอมเสียเวลานิดหนึ่ง มาช่วยกันคิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนี้ เอามาตรวจดูกับชีวิตของเราสามด้าน ว่าเป็นไปด้วยดีไหม ว่าในด้านความสัมพันธ์ก็ดีนะ ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ก่อความเดือดร้อน ไม่เป็นโทษ แต่ก่อให้เกิดประโยชน์เกื้อกูล ด้านจิตใจของเราก็ดี ด้านปัญญาเราก็ทำด้วยความรู้ความเข้าใจและคิดพิจารณา พอตรวจสอบชัดเจนแล้ว สิกขาครบสามด้านก็ทำด้วยความมั่นใจเลย สิกขาข้อศีลมีสองด้าน เมื่อทำไปแล้วก็ตรวจสอบได้อีก คราวนี้วัดผลด้วยภาวนาสี่เลย แต่เรื่องภาวนาสี่นี้ต้องโยงกับสิกขาสามหรือไตรสิกขาให้ได้ ต้องชัดว่าเราใช้ภาวนาสี่วัดผลของสิกขาสาม อีกอย่างหนึ่งต้องชัดว่าสิกขาสามกลายเป็นภาวนาสี่ เพราะเรื่องสิกขาสามเป็นการดูการทำงานแบบองค์รวมขององค์ร่วมสามเรียกรวมเป็นคำเดียวว่าไตรสิกขา แต่เรื่องการภาวนาสี่เป็นการจำแนกแยกแยะออกดูแต่ละด้านให้ชัดไปทีละอย่าง ภาวนาสี่ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วคือกายภาวนา ศีลภาวนา จิตตภาวนา และปัญญาภาวนา เมื่อเทียบกับสิกขาสามก็จะเห็นว่าภาวนาสามข้อหลังตรงกับสิกขาสามแต่เพิ่มข้อแรกคือกายภาวนาเข้าไป จึงต้องทำความเข้าใจนิดหน่อยว่าสิกขาข้อแรกคือศีลนั่นแหละ แยกออกเป็นสองอย่าง เป็นกายกับศีล ทำไมในภาวนาสี่นั้นแยกศีลเป็นสองอย่าง ก็อธิบายว่าศีลที่ว่าสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมนั้น แยกย่อยออกไปเป็นสองด้าน คือสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพด้านหนึ่ง และสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางสังคมด้านหนึ่ง ในเรื่องภาวนานี้ต้องการดูทีละอย่างให้ละเอียด จึงแยกศีลซอยออกไปเป็นสองด้าน แต่ในไตรสิกขาทำไมศีลจึงรวมหมด ทั้งความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมด้านวัตถุ และสัมพันธ์กับบุคคลและสังคม ก็เพราะว่าในไตรสิกขานั้น ศีลสมาธิปัญญาต้องเป็นไปพร้อมด้วยกันทั้งสามอย่างตลอดเวลา ศีลจึงต้องรวมเป็นข้อเดียว เพราะในครั้งหนึ่งหนึ่งเราสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียว เป็นอันว่าการศึกษาก็อยู่ในกิจกรรมทุกอย่างของชีวิตนี่เอง จึงบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเราก็ต้องเริ่มการศึกษาแล้ว เพื่อจะให้ชีวิตเป็นอยู่ด้วยดี เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงเริ่มฝึกคนให้ศึกษาตั้งแต่ในการเป็นอยู่ประจำวัน ว่าการกินการอยู่นั่นแหละ เราต้องมีการศึกษา ถ้ากินไม่เป็นไม่รู้จักใช้ไตรสิกขาในการกิน การกินก็ไม่ได้ผลดี กินอย่างไรให้เป็นไตรสิกขา การกินก็เป็นความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม คือเป็นการสัมพันธ์กับวัตถุข้างนอก เพราะในการกินหรือรับประทานนั้น เราใช้ลิ้นใช้ปาก สัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมภายนอก จึงเป็นด้านศีล ถ้าใช้คือสัมพันธ์แล้วเป็นประโยชน์เกื้อกูลก็เป็นศีล แต่ถ้าใช้แล้วเกิดโทษก่อความเดือดร้อนก็เสียศีล พร้อมกันนั้นในขณะที่กิน ด้านจิตใจเราก็มีความพอใจไม่พอใจ มีความสุขหรือความทุกข์ใจ ชื่นบานหรือขุ่นมัวเศร้าหมอง ตื่นตัวหรือมัวเมา นอกจากนั้นอีกด้านหนึ่ง การที่จะพอใจไม่พอใจ จะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับปัญหาด้วย ถ้ามองเห็นว่าที่เรากินนี่มีความมุ่งหมายเพื่อให้สุขภาพดี ความพอใจก็เกิดขึ้นอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ได้คิดไม่ได้พิจารณา มุ่งสนองความต้องการของลิ้น ต้องการรสอร่อย ความพอใจและความสุขก็จะไปอีกอย่างหนึ่ง ตัวปัญญาความรู้ก็มาเป็นปัจจัย หรือนำทางให้แก่ความสุขความทุกข์ด้วย และปรุงแต่งสภาพจิตใจ เช่น ความพอใจหรือไม่พอใจ ท่านจึงสอนว่าให้เอาปัญญามาใช้พิจารณาว่าที่เรากินนี้เรากินเพื่ออะไร ด้วยเหตุนี้แหละเมื่อพระบวชใหม่ เราจึงมีประเพณีมาแต่โบราณว่า ก่อนบวชต้องไปอยู่วัด ท่องบทสวดมนต์และฝึกฝนเตรียมตัวต่างๆ บรรดาบทสวดมนต์ทั้งหลายนั้น บทที่ให้ท่องบทหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้บางทีไม่รู้จักแล้ว แต่เข้าใจว่าครูอาจารย์ส่วนใหญ่ที่มานี่คงรู้จัก เรียกกันว่าบทปฏิสังขายโย ซึ่งเริ่มต้นว่า ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เป็นต้น ซึ่งเป็นบทพิจารณาอาหาร บทนี้รู้จักกันมากที่สุด ที่จริงท่านให้พิจารณาหมดทุกอย่าง มีบทเฉพาะสำหรับแต่ละอย่างแต่ละอย่าง บทพิจารณาอาหารมีใจความว่าข้าพเจ้าพิจารณาแล้วโดยแยบคาย จึงบริโภคหรือฉันภัตตาหารนี้ โดยมองเห็นว่ามิใช่บริโภคเพียงเพื่ออร็ดอร่อย เพื่อโก้เก๋อะไรต่างๆ แต่บริโภคเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้ชีวิตเป็นอยู่ได้ เพื่อเกื้อกูลแก่ชีวิตประเสริฐหรือการดำเนินชีวิตที่ดีงาม คือนำร่างกายไปใช้ทำประโยชน์ นี่เป็นการที่เรานำเอาปัญญามาพิจารณา เมื่อเอาปัญญามาพิจารณาเกิดความเข้าใจถูกต้องแล้ว จิตใจก็เกิดความพอใจที่เปลี่ยนไป คือถ้าหากว่าแต่ก่อนนี้มองเห็นอาหารไม่ถูกปาก หรือไม่ได้อย่างใจหน่อยก็โกรธ ไม่ยอมรับประทานแล้ว แต่ตอนนี้พอพิจารณาว่าประโยชน์อยู่ที่คุณค่าที่จะหล่อเลี้ยงชีวิต ให้มีสุขภาพแข็งแรง เราก็รับประทานได้ง่ายขึ้น ทำให้มีพฤติกรรมในการรับประทานที่ดีงามถูกต้อง ไม่ใช่เพียงแค่มีความพอใจที่จะรับประทานง่ายขึ้นเท่านั้น แม้แต่ปริมาณอาหารก็จะรับประทานไม่เกินควร ไม่ใช่ว่าเห็นแก่อร่อยก็กินเรื่อยไป แต่จะกินพอดีอย่างที่เรียกว่า โภชเนมัตตัญญุตา แปลว่ารู้จักประมาณในการบริโภค การฝึกระดับนี้ถ้าเป็นศีลของพระจะมีชื่อเฉพาะเรียกว่า ปัจจัยสันนิสิตศีล คือศีลที่อิงอาศัยปัจจัยสี่ แต่มีอีกชื่อหนึ่งว่าปัจจัยปฏิเสวนา คือศีลที่เกี่ยวกับการเสพปัจจัย ศีลประเภทนี้อยู่กับชีวิตประจำวัน แต่ห่างเหินไปจากคนไทยเรา จนเราแทบจะไม่รู้จัก ที่จริงศีลอย่างนี้สำคัญมากในครอบครัว ตั้งแต่ในบ้านมาที่โรงเรียนก็สำคัญ เอาปัญญากับจิตใจมาช่วยในการฝึกศีล จะเห็นว่าศีลอย่างนี้เกี่ยวกับปัจจัยสี่ คือสิ่งของที่กินที่ใช้ แต่ศีลนั้นก็สำเร็จด้วยปัญญา เราใช้ปัญญามาช่วยฝึกศีล แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราใช้ศีลเป็นแดนฝึกปัญญาไปด้วย แต่ตัวเด่นในกรณีนี้เป็นเรื่องพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับสิ่งภายนอก จึงเรียกว่าศีลไม่เรียกว่าปัญญา แต่ในการที่ศีลจะเป็นไปได้นั้นก็เห็นชัดเลยว่าต้องอาศัยปัญญาที่รู้จักคิดพิจารณาและกินใช้ด้วยความรู้ความเข้าใจ พร้อมทั้งด้านจิตใจก็มีความตั้งใจและพอใจเป็นต้นตามปัญญานั้น การที่เราเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาจึงไม่ได้แยกออกจากกันเด็ดขาด เป็นแต่เพียงว่าในตอนนั้นๆจะเอาตัวไหนเป็นตัวเด่น ขั้นศีลนี้เป็นการฝึกให้ชีวิตประจำวันเกี่ยวข้องกับโลกภายนอก คือเกี่ยวข้องกับวัตถุและเกี่ยวข้องกับเพื่อนมนุษย์ เป็นด้านที่ง่ายๆหรือหยาบหน่อย มองเห็นชัด และในการฝึกด้านนี้เราก็เอาด้านจิตใจคือเรื่องสมาธิ และการคิดพิจารณาด้านปัญญาเข้ามาช่วย จึงเป็นการบูรณาการอยู่ในตัว จะเห็นว่าในชีวิตที่เป็นจริงเราไม่สามารถจะไม่บูรณาการ ถ้าเราไม่บูรณาการมันก็ไม่สามารถจะเกิดผลดีขึ้นมาได้ ทั้งหมดนี้เมื่อมีการศึกษาถูกทางมันก็เป็นไปเอง แค่ฝึกศีลเท่านั้น สมาธิและปัญญาก็มาเอง แต่ต้องใช้ให้เป็น มันจึงเป็นเรื่องของไตรสิกขาที่เป็นไปตลอดเวลา ทีนี้มองดูในแง่มรรคก็ชัดว่าวิถีชีวิตที่ดีก็เกิดขึ้น เช่นในการที่เราจะรับประทานอาหาร เมื่อรับประทานด้วยความเข้าใจถูกต้องว่า อ๋อ ที่จริงคุณค่าและความมุ่งหมายที่แท้ของการกิน ก็เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้ชีวิตเป็นอยู่ดี พอเรามองเห็นและเข้าใจอย่างนี้ มันก็เข้าสู่แนวที่เรียกว่าเกิดสัมมาทิฏฐิใช่ไหม นี่คือเป็นมรรคแล้ว นี่แหละมาด้วยกัน ในเวลาที่เราพิจารณาไป ความเห็นที่ถูกต้องก็ก่อตัวขึ้นมาจากการรู้จักคิดพิจารณาถูกต้อง พอสัมมาทิฏฐิเกิด มันก็จะไปเป็นตัวตั้งต้นให้แก่วิถีชีวิตที่เรียกว่ามรรค ให้ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง กระบวนการศึกษาและพัฒนาชีวิตก็ดำเนินไปอย่างนี้ เป็นเรื่องของไตรสิกขากับมรรคมีองค์แปดประสานไปด้วยกัน เราจึงบอกว่าเอาไตรสิกขามาบูรณาการให้เรามีวิถีชีวิตที่เป็นมรรค ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่มีองค์ประกอบแปดประการ เป็นอันว่าการศึกษามีตลอดเวลา
สำหรับบทการศึกษาในวันนี้นะคะ ชีก็อ่านมาได้ครึ่งบทแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะคะ หวังว่าจะได้แรงบันดาลใจได้ความรู้ในเรื่องของการศึกษาหรือสิกขาในพระพุทธศาสนานะคะ เราจะสามารถจัดการศึกษาให้กับเด็กๆ หรือแม้แต่ตัวเราเองได้อย่างไร ใน อี พี หน้ามาติดตามกันต่อจนจบบทนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันมาถึงตรงนี้ และขอให้ท่านมีความสุขกับการเรียนรู้และการเติบโตในทุกๆด้าน อย่าลืมกดติดตามช่องอ่านให้ฟัง by She เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชีด้วย หรือสนับสนุนตามช่องทางที่ชีวางไว้ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ชีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ